ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอผลงานครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหนังสติ๊กครับ ง่ามยางครับ ง่ามยาง อ่าสำหรับทำหนังสติ๊กครับ อันนี้ อ่าเป็นไม้มะขามครับ ไม้มะขาม ตอนนี้ได้แกะลายไปแล้วครับ แกะลายแล้ว อ่าแกะลวดลายไปแล้วครับ แล้วก็ลองพ่น แลกเกอร์เคลือบเงาไปแล้วครับ ปรากฏว่าลาย ลายเขาไม่ขึ้นครับ เขากลมกลืนกันครับ วันนี้ ก็จะมาแก้ปัญหาโดยการ ลงสีจากปากกาสีครับ อ่าเชิญชมครับ เชิญรับชมครับ เดี๋ยวจะลองลงด้วย ปากกานะครับ โทนสีชมพูนะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวปลานะครับ นี่ครับทดลองเคลือบเงาไปแล้วนะครับ แกะแล้วลอง ทดลองเคลือบเงาไปแล้ว ปรากฏว่าลายไม่ขึ้นครับ ลายกลมกลืนกัน ก็จะดูไม่สวยครับ นี่จะสร้างมิติให้เขาสักนิดครับ โดยการ ใช้ปากกาสีครับ นี่ครับปากกา สีครับ ลงไปครับ ลงสี ลงสีไปตาม เส้นที่เราแกะไว้ครับ แต่ถ้าเราไม่แกะ ถ้าเราไม่แกะเราไป วาด วาดลายเส้นเลย ใช้ใช้ไปได้เขาก็จะลบครับ แต่นี้แกะ แกะร่องลึกไว้ครับ นี่ครับ แกะร่องลึกไว้ แล้วก็ตอนนี้ลงสี ลงสีลงไปในร่องครับ นี่ครับ ทดลองครับอ่านี่ทำเป็นครั้งแรกเลยครับเนี่ยครับ ทดลอง ทำเป็นครั้งแรกเลย เนี่ยครับ ได้แนวความคิดครับอ่าได้แนวความคิด มาจากช่างสักลายครับ ที่เขาสักลาย body paint ครับนี่นี่เราก็ มาทำเป็น ผลงานศิลปะ นี่ครับทางด้าน การแกะสลักไม้ครับอ่า นี่ครับตามประโยชน์ การใช้งานครับใส่งานศิลปะ ลงไปครับงานศิลปะครับ ตามทฤษฎีงานศิลปะไม่มีผิด ไม่มีถูกครับ นี่ ครับคนที่สร้างผลงานเขาเรียกว่าศิลปินครับ <laughs> ศิลปินเป็นผู้สร้างผลงานทางศิลปะครับศิลปะก็มี หลายแขนงครับนี่ครับเริ่มเป็นลวดลายแล้วครับมาจากเมื่อกี้ เขาเป็นคล้ายๆว่าพื้นไม้เดียวกันนะครับพื้นเดียวกัน ก็จะไม่สวยครับแต่ถ้าเราลงสี เหมือนการสักลายครับการสักลายที่ ลงสีก็จะดู มีมิติครับ มีมิติสวยงามครับเป็น ศิลปะอีกแขนงหนึ่งครับ นี่ครับแล้วก็ ลงไปเรื่อยๆครับนี่ครับ อันนี้เป็นรูปปลาครับ รูปปลาทรงญี่ปุ่นครับ นี่ครับแล้วก็ลงไปตาม เส้นครับลงไปตามเส้นที่เรา ใช้เครื่องมือแกะไว้ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้โห ง่ามยางหนังสติ๊กง่ามยางหนังสติ๊กอันนึงทำเป็นเดือนเลยครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับและใช้เวลา ว่างของเราครับทุกนาทีครับให้เกิดประโยชน์ครับ เนี่ยครับ เหมือนที่เพลงเขาพูดไว้ครับ เสรีรุ่งสว่างพูดไว้อะไรนะ คนเราเกิดมามีสามหมื่นวันนะ เพราะฉะนั้นแต่ละวันเรามีค่ามากครับ นี่ครับนี่ครับ เพราะฉะนั้นต้องทำ ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับเนี่ยให้มีค่าครับ นี่ครับนี่ครับอ่าลายปลาออกมาแล้วนี่ครับโอ้ สวยงามสวยงาม นี่ครับลายปลา พอทำเสร็จแล้วเราก็ ไปลงเคลือบเงาอีกชั้นหนึ่งครับน่า น่าจะโอเคนะครับดูแล้ว อ้าวใส่ สีชมพูไปแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีบ้างครับ เดี๋ยวลองใช้สี เขียวอ่าเดี๋ยวลองใช้สีเขียวบ้างครับจะเป็นยังไงครับ จะออกหรือเปล่าเนาะโอ้ ออกแล้วครับอ่านี่สี สีซื้อมาจาก ตลาดนัดชุมชนครับนะ ราคาไม่แพงครับถ้าไปซื้อ ตามร้านเครื่องเขียนนี่โอ้โห จะแพงมากครับอันนี้ซื้อ สีที่เป็นตลาดนัดชุมชนที่มาขาย ทั่วๆไปครับมันจะราคา ไม่แพงครับโดยเฉพาะของ สมัยนี้ครับสินค้าจีนครับ ของจีนเขาจะมาตีตลาดเขา คล้ายๆว่าสินค้าเขาราคา ไม่ค่อยแพงครับ สินค้าเขาไม่ค่อยแพง อาจจะเป็นค่าแรงหรือว่ากระบวนการผลิตก็ไม่ทราบครับ แล้วก็ของเขาก็ใช้ดีครับก็มีคุณภาพบางอย่าง บางอย่างก็ดี ใช้อยู่ที่เราเลือกเอานะครับ อันไหนที่ว่าเราดูแล้วไม่โอเคเราก็ ไม่เอาครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้มันมีการขนส่งทางโลจิสติกอะ โลจิสติกการค้าขายระหว่างประเทศนะเดี๋ยวนี้ครับของประเทศจีนเนี่ยครับ การขนส่งเขารวดเร็วมากเลยครับเดี๋ยวนี้เขามีรถไฟ ความเร็วสูงครับผ่านประเทศจีนเวียดนาม มาประเทศลาวครับมาถึงประเทศไทยครับอู้เดี๋ยวนี้สมัยนี้แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวสั่งของนี่ เร็วมากเลยแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับราคาก็ ไม่แพงครับราคาก็ ถูกครับ ซึ่งสมัยก่อนไม่สามารถจะซื้อได้สมัยนี้สินค้าต่างๆนี่ รวดเร็วด้วยการขนส่งครับ นี่ครับ อ่าใส่ลายไว้แล้วครับ นี่ครับนี่ครับลายสีเขียวครับ นี่ครับนี่ครับ ใส่ลายสีเขียว อ้าวใส่ไปอีกครับใส่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับนี่ครับ ชมผลงานไปเรื่อยๆครับ คุยกันไปเพลินๆครับ <coughs> ที่มาสร้างงานให้ชมให้ดูนะครับไม่ได้มาอวดอ้างอวดเก่งนะครับไม่ใช่มาอวดอ้างอวดเก่งแต่สร้างเพื่อเป็นแนวครับเป็นแนวแรงบันดาลใจให้ทุกๆท่านครับนี่ครับ เพื่อว่าจะได้ไปสร้างสรรค์งานชิ้นอื่นๆหรือว่า อ่าเป็นการทำงานของเราครับเป็นการ กระตุ้นครับเป็นการกระตุ้นเซลล์สมองครับโอ้โหแม่พูดถึงไปถึงเซลล์สมองเลยครับ เซลล์สมองเรานี่มีเท่าไหร่เขาว่าโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนได้บ้างครับ เนี่ยครับเป็นการกระตุ้นครับการที่เราดูด้วยตาฟังด้วยหูก็คือการเรียนชนิดหนึ่งครับอ่าเป็นการเรียนชนิดหนึ่ง อันนี้ก็ เป็นการเรียนอาจจะสร้างแรงบันดาลใจครับโอ้โห สร้างแรงบันดาลใจไปเยอะแล้วครับโอ้ผมก็ดีใจมากครับลงคลิปไปเยอะ ลงคลิปไปเยอะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆครับ แล้วเพื่อนๆเขาก็ไปทำครับโอ้ดีใจมากเลย ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของ อ่าของพวกท่านครับที่ว่า สร้างแรงบันดาลใจให้ครับเนี่ยดูลายครับดูลายนี่ครับโอ้สวยสวย นี่ครับนี่ครับ อาจจะไป ผู้ที่ชมอาจจะไปต่อยอดนะครับต่อยอด ไปทำอย่างอื่นได้ครับนี่ครับ สีเขียวครับลงสีเขียวสีแดงไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาสีอีกหาสีอีก เออเอาสีอะไรดีนะ เอาสี ม่วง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 อ่าเดี๋ยวลองสีม่วงลงบ้าง จะออกหรือเปล่าอ่ะ จะออกหรือเปล่าครับ สีม่วง ไม่ออกครับซื้อไว้นานแล้วครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ครับ เอาเป็นสี ฟ้าเอาสีฟ้าสิ จะออกหรือเปล่าครับ สีฟ้าครับอ่าออกครับออกครับสีฟ้า อ่าหนวดหนวด หนวดปลาครับหนวดปลาหนวดปลา หนวดปลาครับ นี่ครับ ลงสีนิดนึงลงสีนิดนึงเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม นี่ครับ เป็นศิลปะครับเป็นศิลปะครับ เปลี่ยนสีอีกเปลี่ยนสีโชว์อีกหน่อยครับเดี๋ยวเอาสี สีเหลืองครับสีเหลืองเดี๋ยวจะออกหรือเปล่า โอ้ไม่ค่อยชัดครับไม่ค่อยชัดเพราะเขาเป็นไม้ครับ โอ้ โอเคโอเคครับเดี๋ยวดูชัดๆหน่อย นี่ครับเป็นการ จุดประกายสร้างไอเดียครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนี่ครับ ฮ่า นี่ครับง่ามยางของเราครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม